ปากบาราคือชื่อเรียกของท่าเทียบเรือปากบาราอำเภอละงูจังหวัดสตูล จุดเชื่อมต่อไปยังหมู่เกาะท่องเที่ยวยอดนิยมในทะเลฝั่งอันดามันหลายแห่ง เช่นหมู่เกาะอาดังราวีที่ตั้งของเกาะหลีเป๊ะ ด้วยระบบนิเวศแบบปากแม่น้ำที่นี่จึงเป็นแหล่งของธาตุอาหาร เหมาะแก่การเพาะพันธุ์ของสัตว์น้ำชายฝั่งหลากชนิด ประมงพื้นบ้านจึงเป็นอาชีพหลักของที่นี่ นอกจากนี้ยังมีความหลากหลายของปะการังมากที่สุดในไทย เช่นปะการังเจ็ดสี ดอกไม้ทะเล กัลปังหาสีขาว อีกทั้งยังเป็นแหล่งหากินของพยูน วาฬบรูด้า และฉลามวาฬ แต่ท้องทะเลแห่งนี้กำลังจะได้รับผลกระทบอย่างหนัก หากโครงการท่าเรือน้ำลึกปากบาราได้รับการอนุมัติ หมู่เกาะเพตราบางส่วนจะถูกยกเลิกสถานะความเป็นอุทยาน เส้นทางหากินของสัตว์น้ำและแนวปะการังจะถูกทำลาย และสถานะความเป็นชุมชนอาจล่มสลาย เพราะถูกแทนที่ด้วยทางรถไฟ ถนน นิคมอุตสาหกรรม และเขื่อน ทั้งหมดล้วนแล้วแต่เกิดจากการวิเคราะห์ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม หรือ EIA อย่างไม่รอบด้าน ชาวปากบาราจึงต้องค้านการจัดตั้งเวทีรับฟังความคิดเห็นครั้งที่หนึ่ง เพื่อชะลอการตัดสินใจของรัฐ และเรียกร้องให้รัฐได้ทบทวนว่าการเปลี่ยนท้องทะเลที่จะมีความหลากหลายทางชีวภาพ ไปเป็นท่าเรือน้ำลึกจะคุ้มค่าหรือไม่ แต่รัฐกลับไม่ค่อยรับฟังเสียงของประชาชน
มันสร้างท่าท่าเรือน้ำลึกกับไม่สร้างเนี่ยถ้าไม่สร้างแบบนี้เราจะอยู่สบายกว่า เพราะเราเคยชินอยู่แบบนี้
บังไม่อยากให้เขาสร้าง เพราะถ้าสร้างแล้ว บังจะได้อะไรกับสิ่งนั้น แล้วก็มีเคยคุยพูดกับบังว่า ชาวสตูลจะได้อะไรกับสิ่งนั้น
ข้อเสนอของรัฐคือชาวบ้านจะได้เข้าไปทำงานในท่าเรือ
คนไม่มีความรู้อย่างชาวประมงที่ไม่เคยได้เรียนหนังสือจะได้ไปทำงานตรงนั้นไหม
สิ่งที่ชาวบ้านต้องการไม่ใช่การคัดค้านหัวชนฝา แต่คือความชัดเจนจากภาครัฐ
รัฐยังตอบโจทย์ไม่ชัดเจนว่าณวันนี้ท่าเรือน้ำลึกปากบาราได้แค่ศึกษา <coughs> แต่ในความเป็นจริงเนี่ยผลบทสรุปที่เกิดขึ้นเนี่ย จะคุ้มทุนหรือไม่ และรัฐจะนำทุนจากไหนมาสร้าง
หากโครงการท่าเรือน้ำลึกปากบาราเกิดขึ้นจริง ใครกันที่ได้ประโยชน์